สโมสรโรตารี่ตวนมารินีบอทอนายกก่อตั้งเพียงพิชโชติบันอดีตนายก เจ้าหน้าที่ปกครองท่านปลัด และก็กำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้สโมสรโรตารี่ จะมามอบทุนในการสร้างบ้านที่ถูกสุขลักษณะนะคะครอบครัวมหามะตะวันเยะนะคะลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านนายก สโมสรโรตารี่นราธิวาส
นายก องค์การบริหารส่วนตำบลกะลุวอฝ่ายฝ่ายปกครองนะคะปลัด
อ่า
อ่าแล้วก็ ตัวแทนในอำเภอนะคะ แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านมวลมิตรโรทาเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะดิฉันนายกตวนมารีนีบอเถาะนะคะในนามนายกสโมสรโรตารี่นราธิวาสพร้อมด้วยสมาชิกวันนี้นะคะก็จะเป็นสมาชิกของสโมสรโรตารี่นราธิวาสของการเปิดโครงการโรตารี่นราธิวาสสร้างบ้านที่ถูกสุขลักษณะเพื่อผู้ยากไร้โดยสังเขปดังนี้นะคะหนึ่งเพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ผู้ยากจนให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย
งานวัตถุประสงค์นะคะ
สอง เพื่อแก้ไขความปัญหาความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยของประชาชนผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้และผู้ยากจน สาม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้และผู้ยากจนในด้านที่อยู่อาศัยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและถูกสุขลักษณะตามวัตถุประสงค์ของโรตารี่ สี่ เพื่อสร้างความร่วมมือและภาพลักษณ์ที่ดีระหว่างองค์กรของสโมสรโรตารี่นราธิวาสกับหน่วยงานราชการและประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ในการจัดโครงการดังกล่าวนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนให้มีการสร้างภาพลักษณ์โรตารี่ที่ดีต่อต่อสังคมซึ่งบ้านที่ถูกสุขลักษณะมาแล้ว อย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ ในวันนี้เป็นโอกาสดีที่โครงการนี้ได้เกิดขึ้นที่นี่หลังจากที่นายกสโมสรโรตารี่นราธิวาสและสมาชิกได้มาสำรวจพื้นที่ของสภาพบ้านหลังนี้แล้วของนายอามะตะวันเยะนะคะและได้ให้คำมั่นสัญญานะคะ กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกะลุวอนะคะว่าจะสร้าง บ้านหลังนี้บนผืนที่ดินแห่งนี้นะคะอ่า ในการนี้นะคะดิฉันนายกตวนมารินีบอเถาะนะคะนายกสโมสรโรตารี่นราธิวาสนะคะและสมาชิกสโมสรโรตารี่นราธิวาสขอมอบเงินเป็นจำนวนเป็นเป็นจำนวนเงิน หกหมื่น บาทนะคะเป็นทุนสร้างบ้านให้กับนายอามะตะวันเยะนะคะและยังไม่พอนะคะเรายังมีอิฐบล็อกอีกเป็นจำนวนหนึ่งนะคะ ตามที่ท่านนายกอบตแจ้งจำนวนเพื่อดำเนินการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และก่อสร้างบ้านให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไป ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกะลุวอและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในวันนี้นะคะ ที่มาที่มีส่วนร่วมกับสโมสรโรตารี่นราธิวาสที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินการโครงการโรตารี่สร้างบ้านที่ถูกสุขนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกะลุวอกล่าวเปิดโครงการโรตารี่สร้างบ้านที่ถูกสุขลักษณะเพื่อผู้ยากไร้และรับมอบเงินจำนวนดังกล่าวณบัดนี้เรียนเชิญค่ะ
เชิญ
รู้สึกดีใจนะครับที่ให้ความสำคัญใน สภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับขอให้ทางสโมสรโรตารี่ได้ทำความดีให้กับพี่น้อง พื้นที่ของเราต่อไปนะครับก็เมื่อเมื่อสามปีที่แล้วก็สร้างที่กูแบสาลอนะครับแล้วก็ มานี่ก็ปีปีที่สี่นะครับที่ทางสโมสรโรตารี่ได้ในนามของ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกะลัวขอขอบคุณทางนายกสมาคมและนายกนายกสโมสรและก็คณะกรรมการสโมสรทุกท่านนะครับที่ให้ความสำคัญ สภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนครับขอสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็ในรอบนี้นอกจากว่านี้สโมสรโรตารี่ของเรายังนำถุงยังชีพนะคะมาช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและรวมไปถึงจากนิด้าเป็นเจ็ดสิบชุดและก็เราจะมาขออนุญาตเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงหนึ่งท่านด้วยค่ะค่ะเป็นงั้นว่าโครงการนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเราทำการมอบกันเลยค่ะ
วันนี้ รวมทั้งหมด
ค่ะมามาด้านหน้าเลยโรตารี่มาเลยค่ะท่านมามะวัน
อามะตะวันเยะ
ตะวันเยและก็ลูกสาวมีลูกกี่คนนะคะ
สอง
สองคนนะ
เงินอยู่ที่ตัวเองเป็นคนถือนะคะแล้วก็คือทางทางนายกให้ให้ให้ตัวเองมาเป็นคนถือเงินตรงนี้
และก็เพื่อว่าความคล่องตัว ในการช่วยกัน
อืม
จะ
ว่า
อืม
ซื้อจัดจ้างจัด
จะซื้อจะจ้าง
อ่
เอ่อ
ก็ให้เตะมา
า
หนึ่งเตะมาก็เป็นช่าง
อืม
อ๋
อื
เป็นช่างอยู่แล้ว
อ
ม
และก็เตะมาเป็นสาเป็นเป็นหลาน
เป็นหลาน
อืม
อ่า
เป็นหลานใช่ไหม
ฝากดูแลนะคะให้บ้านหลังนี้เสร็จสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ของโรตารี่นะคะเป็นบ้านที่ถูกสุขลักษณะ
อัลฮัมดุลิลลา
นะอินชาอัลลอฮ์นะคะ
อัลฮัมดุลิลละ
อัลฮัมดุลิลลา
นายกมีความตั้งใจ
นาย
ค่ะนายก
มากๆ
นายก
น่ารักค่ะ
เลยนะคะ มี
นายกน่ารักครับ
ค่ะ
มีความตั้งใจมากๆที่จะสร้างบ้านหลังนี้ให้
ช่วยเหลือ
ค่ะ
ให้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็อยากจะให้สร้างเกิดขึ้นจริงอะค่ะ
ค่ะ
อ่าด้วยด้วยความตั้งใจค่ะ ค่ะ
ท่านนายกท่านก็ มีปรารภแล้วว่าเนี่ยอยากจะทำบ้านบอกกับท่านนายกโรตารี่นายกอบตกิโตก็อยากอะโต อันนี้ada so so rumah nak mari นายกtu ada dua puluh ya nak buat ragano nak nak wisuda rumah ni ke ว่าอยากนายกโรตารี่ก็ตามเรื่องกันมานะคะพวกเราโรตารี่ก็โอเคมาดูบ้านอะไรเรียบร้อยก็สัญญา
อืม อืม อืม
สบะกับนายกเป็นคนที่จัดสรรเรื่องนี้ให้
นายกอบตก็เป็นเพื่อนกับนายกโรตารี่
นอกจากเราทำเราทำบ้านแล้วก็จะต้องทำระบบน้ำใหม่ด้วย
ป้า
นะคะค่ะ
น้ำให้บ้าน
ถ้าสร้าง nak tidur mana nak tidur mana kalau rombak ni
ให้บ้านถูกสุขลักษณะ แล้วก็มีห้องน้ำเป็นกิจลักษณะ
ada
แล้วก็คืนนี้บ้านนะคะ
เออ ไม่ถ้าการรู้ถ้าสมมุติว่าสร้างบ้านหลังนี้จะไปอยู่ตรงไหนก่อนอ่า
อ่า
ใช้เวลากี่เดือนคะไหนแล้วไม่ขึ้นไม่ขึ้น
พี่อิ๋วคะนี่มาดูด้านในหน่อย
ไม่เกิดฮะ
ว่าวันตอนที่ฝนตกหนักเนี่ย
ไม่เกิดเราอยากจะ
ตอนที่ลมมาฝนตกเนี่ย
ส่งมอบภายในเดือนหน้า
ต้องเอาเต็นท์อะ ทหารเอาเต็นท์มาคลุมไว้ให้ไงด้านในก็จะเป็นประมาณนี้
อันนี้
Dia diri pun yang ada we nak we kita pun เวลาก็
อะไรนะ
อืม
ผู้ที่พักเนี่ยก็ รับภาษาkita
Taruh
kitaดูแล
Nak janguk ความสวย
ไม่จบไม่เจ็บ
ไม่มีเลย ยี่สิบ
ยี่สิบ
ถ้าถ้าถ้าทำประมาณเดิมไหมหรือว่าต้องต้องว่าสูงสูงกว่านี้หน่อยนึง
สบายสบายสบาย
ก็อินชาอัลลอฮ์นะอายะ
แล้วแล้วแล้ว เนาะตาโยเราแปลเป็นภาษาไทยด้วยภาษายาวีด้วยนะค่ะ
สองเวอร์ชันนะคะ
สองเวอร์ชันนะคะสลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
Bahasa Ghana te รู้สึกยังไงบ้างฮาวกิตอมากีฮนายกโรตารีมากีฮากินิโต
Bahasa itu lah terbaik baik hati ya saya itu.
ดีเนาะ
ค่ะ
Ha.
ดีใจที่ได้บ้านหลังนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
บ้างอเดะ เป็นไงพอได้บ้านแล้วรู้สึกยังไงบ้างลูก
ดีใจ
ค่ะเมื่อก่อนอยู่ยังไงบ้างบ้าน
อ่า ใครตอนตอนลูกเล็กๆกัน แม่เสียอายุเท่าไหร่แม่ตอนแม่เสีย
อยู่ป. หนึ่ง
ปหนึ่งอ่า
เพิ่งเข้า
ตอนนั้นอยู่บ้านนี้เหมือนกันเหมือนกันใช่ไหมเริ่มจากบ้านนี้ไหมพ่อดูแลมาแล้วก็ลูกก็ เรียนจนถึงม
ป. หก
ถึงปหก
ตอนนี้ตอนนี้ยังเรียนอยู่ป่ะ
ตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่ปไหนหนู
เรียนป. หก
ปหก
ใครใครให้เงินไปโรงเรียนไปโรงเรียนวันละกี่บาท
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
วันละยี่สิบบาทไปโรงเรียนนะฮะ
ค่ะ อายออายอทำงานอะไร
อ่าตอนนั้นอยากทำงานอ่าทำไก่แล้วก็ตอนนี้ไม่ทำแล้ว
อ่าและตอนนี้เอาเงินมาจากไหนเวลาใช้จ่าย
ตัวเอง
เงินชราใช่ไหม
เงิน
อืม
เงินผู้สูงอายุ
เงินผู้สูงอายุ
อืม
อ๋อแล้วใช้พอไหมเดือนนึงเท่าไหร่ได้ค่ารายได้
เดือนเจ็ดร้อย
เดือนละเจ็ดร้อยแล้ว
อ๋อแล้วอยู่กินยังไงเดือนละเจ็ดร้อย
เยอะงั้น ผมบอมีนิดนิดหน่อยก็กินนั่น กินก็มี
เหรอ
ถ้าไม่มีก็ยังไม่พอไม่ต้องกิน
อ๋ออยู่กันกี่คนนะบ้านลูก
สาม
คน
ลูกอยากกินอะไรตอนนี้ที่อร่อยที่สุด
อ่าที่อยากกินอะไร
หนูอยากกินอะไร
เขาอยาก
อยากกินที่ที่ไม่เคยกินแล้วอยากกิน
ก็
Adik nakกินกระป๋อ
กินข้าวกับอะไรแต่ละวันกินข้าวกับอะไร
กับมาม่า
มาม่ากับไข่ทั้งนั้น
มาม่ากับไก่ทุกวันเลยเหรอคะ
วันนั้น
ไม่เบื่อเหรอ
เบื่อก็เนี่ยตันได้
ทีนี้มีหม้อหุงข้าวมีอะไรหรือยัง
มี
มีใช่ไหมแล้วใครหุงข้าวให้กิน
มี ผมผมเอง
หุงแล้วก็ทำกับข้าวอะไร
ไปซื้อซื้อ
เหรอ
ไข่กับมาม่าแค่นั้น
ไข่ไข่ละเจ็ดร้อยรายได้ก็คือเป็นรายได้จากผู้สูงอายุ
คน ada guna Tak bakar. Tak bakar gapo.
อ๋อ
Dengan
อืม
ยังก็ไม่เคยใช้
rotak dengan gapo.
ไม่เคยใช้อะไรเลยไม่เคยใช้หนูอยากได้อะไรหนูอยากได้อะไรก็อยากก็อยากเด็กก็อยากboleh
ลูกอยากได้อะไร ก็อยากอะไร
พูดออกมาจากใจเลย
แต่ตากี
อ่า
แต่กินหนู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 โดดนอวีหรอ
เด็กnak adik nak gapo
ที่เพื่อนเขากินเราเห็นเราอยากกินแต่เราไม่ได้กินแต่วันนี้
หนูด้วยหนูด้วยก็อยาก
อยากได้เงิน
ผู้ใหญ่ใจดีมาอย่างนี้
ค่ะขอโทษค่ะอยากได้อะไรนะลูก
อยากได้เงิน
อยากได้เงิน
เพื่อพาไปเป็นเปลี่ยนเป็นของกิน
อยากได้เงิน
ใช่ค่ะ
จำเป็น
ค่ะเพื่อเอาไปทำอะไรคะเงินคะ
ไปเรียน
ไปเรียนตอนนี้หนูอยากเรียนต่อใช่ไหมเนี่ยเยาวชนค่ะตอนนี้เรียนจบป หกแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังใช่ไหมอยากเรียนอยากเรียนอยากเป็นอะไรโตขึ้น
อยากจะ
ค้าขาย
ทำงานแล้วเอาเงินมาให้พ่อได้ได้สบาย
อยากทำอะไรอยากค้าขาย
อยากทำอะไร
โตขึ้นอยากเป็นอะไรเป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นพยาบาล
ไม่ อยากค้าขาย
อ่า อยากค้าขาย
ใช่ไหมนยูอาขายอะไรคะ
แบบของขนมแบบมาม่าแบบนั้น
อ๋อขายของแบบ
อิเอ่อ
ของ
กิฟกิฟกิฟ
ของครับผม
ของใช้
สโมสรโรตารี่เนี่ยนะคะเราก็ได้มาพิจารณาแล้วนะคะลงพื้นที่มาพิจารณาแล้วว่าบ้านเนี่ยอยู่ไม่ได้จริงๆ
ค่ะ อืม คือ
นะคะคือลำบากจริงๆ
นอนได้แค่มุมเดียวค่ะก็คือมุมนี้ที่เหลือทั้งบ้านก็คือรั่วหมดเลยอายบอก
อ่า ค่ะค่ะ
ค่ะก็คือมอง
ค่ะ
นอนได้แค่มุมเดียวก็คือทั้งบ้านเขาจะมากระจุกนอนแค่จุดเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ที่เหลือคือรั่วทั้งบ้านเลย
ลูกนั้นเอ่อช่วยอะไรพ่อบ้าง
ช่วยทำอะไร
ช่วยคุณพ่อทำอะไรงานคุณพ่อ
ล้างจาน
อ่า
ก็หุงข้าว
หุงข้าว
ซักผ้า
ครับรักพ่อไหม
และ
รักมากไหม
มาก
ตอนนี้คุณพ่อป่วยไหม
ป่วย
เป็นอะไร
บอกบอกดิรักพ่อไหมกอดกอดให้กอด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 
อายอป่วยเป็นอะไร
ไม่ได้ป่วย
เดินได้ไหม
เดินได้นิดนิดเดียวถ้ายืนนานไม่ได้นะพังนะ
กอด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 พ่อกอดกอด
นะ
ทั้งนงนุชอดีตนายกนงนุช
เชิญค่ะโอนเข้าบัญชี
อะไรนะ
อายุอายุ
Balik balik pala.
duduk deh
ท่านนายกอดีตนายกภาวนาเสาสีอ่อนเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยหนึ่งพันบาทค่ะ
จะพูดอะไรกับน้อง
ค่ะ
นะลูกนะเป็นทุนการศึกษานะลูกนะ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันตรงนี้ใช้แบบมัธยัสถ์นะลูก
มัธยัสถ์รู้ไหมลูกว่าอะไรประหยัด
อ่าประหยัดนะโอเคลูกเอารับไป
มีแล้วใช่ไหม
ขอเรียนเชิญอดีตนายกบุษราเอาเงินมาไหมเอามาที่ซ่อนไว้นะคะหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งแสนบาทค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมีระเบียบ
เออเพราะว่าไปจะขายข้าวได้ก็หลายวัน
โอเค
ได้หมดโอเค ค่ะเพราะว่าผู้หญิงเวลามันสวยตอนเลิกกับสามีไง
อ่าเดินเลยครับ ภาพธรรมชาติเลยครับไม่ต้องล็อกเลยครับ
เราก็เลย มึงด้วยมึงด้วยมึงด้วย
ต่อเลยครับ
พี่นาไปหรือยัง
ต่อเลยครับไม่ไม่ไม่ล็อกครับต่อเลยครับ
โอเคภาพนิ่งด้วย
ครับ
เอาภาพนิ่งด้วย หันทางนี้อ่า หัน
ยังสาวอยู่นี่เลย
เกสกิอันนี้หันทางนี้
ไหนอายุเยอะ
อ่าตัวลงไปแกสิเดอะเดอะอ่า
ข้างใน
วะวะทา
นายก นาย
นายกเอามา
ผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอ
แบบพี่ถาเข้ามาให้มันดูเยอะๆหน่อย
ราชการ นี่สุขภาพแข็งแรงไหม
มา
ผมขอจับตรงนี้นะ อืมดีความดันดี อ่ามืออุ่นไหมมืออุ่นไหมมืออุ่นไหม อ่าโอเคของของก้าเลยดิ
ทานอะไรอ๋อได้
ไม่ใช่บูดูอย่างเดียวนะเป็นต้องเป็น ปลาอ่าปลาผักอืม
น่าจะเดือนเสร็จนะ
ขอเช็คความดันหน่อย
ก็ประมาณ
โอเคนะ
พี่อ้อนี่นายกรุ่นต่อไป
ลูกสาวสวยแน่ลูกสาวสวยแน่นอน
นี่คนต่อไป
ครับ ดูผิวเขาดูผิวเขานะ
อ่า รุ่นต่อไปก็ลุยเหมือน กัน
Dia tidak buat pelon neng kelo ni pun saya pesak lalu.
อ๋อ
Ini adik dua tu bawa surat banam.
อ๋อได้เพิ่งได้ใบเกิดเองน้องแกน่ะ
เกิด
อ๋อครับครับหมายถึงว่าทะเบียนทะเบียนของส่วนตัว
ใช่ ใช่ใช่
สูติบัตรจะไม่จะไม่ตรงกันกับวันที่เกิด
ไม่ตรงกัน
ตอนนี้ทำได้
คนสมัยก่อน
แต่รู้ว่าเก้าสิบกว่าเห็นว่าลูกบอกว่าเกือบร้อยแล้วอ่ะ
แล้วใช่ไหม อ๋อ
นี่นะแค่ร้อยปีอยู่แบบนี้
ชอบน้ำเย็นจะเป็นแบบนี้
Kata abang kata abang ni dia tidak mau.
ปลาอะไร
อีแกมาแกเหรอ
แกแกไว้แกละแก อ่ากินปลาเยอะๆค่ะ
ปลาเห็นไหม
Ikan daging dia makan.
อ๋อกินหมดไก่เนื้อปลาคือไม่ค่อยเซฟการ
อ่า อ่า
ร่างสวยอะไร
กินอะไร
Semua
ดีไม่อ้วน
ya, dek.
กินโปรตีนเยอะๆ
ความ
อ่า
เน้นโปรตีนค่ะเน้นโปรตีนค่ะ
Adik oyak kata mak tu tubuh tu molek comel.
กี่คนครับ
Anak apa ke?
ลูกกี่คน
Eh, anak. Lo ni ada dua mati tahu ya berpuasa.
เสียชีวิตหนึ่งแล้วนี่ได้รัวได้ที่โกละสมอ
Oh.
อ๋อมีทั้งหมดสามคนเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งเหลือสองคนตอนนี้ลูก
Mati puasa wan.
เขาแก่แล้วลูก
เพิ่งเพิ่งเสีย
สามารถอ่านแบบนี้เลยนะคะ ตาสายตาดีมาก
ตอน ตอนแกสาวๆแกไม่เล่นโทรศัพท์ในสายตาแก น้ำร้อนกินข้าวน้อยกินปลา
เน้นโปรตีน
เน้นโปรตีน
แต่จะรู้ไหมว่าโปรตีนนั่นคืออะไร โปรตีนก็มาจากปลามาจากเนื้อมาจากไก่
วันนี้ลองให้พูดสโมสรโรตารี่เลยชัดไหม
แกแกเจโรตารีboleh tak?
Boleh tak kata boleh kata tak mak?
Kita kasih rotari boleh kecek tak?
Boleh tak kata?
Ah, terah terah terah.
Ha ha. Ha tunggu tunggu tunggu.
Tak pandai.
Ha ha kita kasih
Kita kasih.
rotari.
Ai, tak pandai.
Rotari.
Ah. Kali lagi, kali lagi.
Ha kita kasih rotari.
บริจาคกันมาอีกนะคะโรตารี่นะคะ
โอ้สื่อ